สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง PToon Napat อีกแล้วนะฮะ ไม่อยากพูดเยอะ หลังๆพูดไปแล้วไม่ได้ใช้ <laughs> ตายอย่างเดียว มีหรือไม่ เฮ้ย มีคน มีคน
โอ้ผมเจอแล้วเอ้ย
ข้างบนแน่เลย มาดิ ลงมาดิ
เฮ้ย
ไม่ต้องเอาปืนนะ
นี่
น่าสงสารจัด อุ้ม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 
ไอ้ขนาดนี้ครับมันมีสองตัว มันมีสองตัวแล้ว
ผมจับเพื่อนคุณเป็นตัวประกันแล้ว ตาย <laughs> ไม่ต้องลง
ตาย
เดี๋ยวให้เต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นโชว์ก่อน
จับเป็นตัว
นี่ นี่เอ้ย นี่ นี่โชว์หมัดมวยโชว์หมัดมวย นี่โชว์หมัดมวย
เฮ้ย
นี่ นี่
น่าจะมีคนนะน่าจะมีคนนะ
เอาเหรอโอเคโอเค
อันนี้มีคนมีบอทไหม
เรียบร้อย มีน้องหมูนะ
ได้ผมกำลังไปหาคุณแล้ว
ไม่ไหว ฝั่ง ผู้ช่วยชี้ขับเลยครับ
นะครับ
เฮ้ย ไอ้ซ้อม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  โอ้โห ซ้อมซ้อมซ้อมขอซ้อม เออกว่าจะตาย
ไปตายเราจะตายแทนมันละ มีอะไรครับมีอะไร
อุ๊ยโกซ่าลูกรัก ขอนะ เอ๊ะหรือว่าบอทวะ
บอทครับบอท
โอ้ยกว่าจะตาย
ไม่เอ้ยยูโบยูโบ
ไหนไหนไหน เฮ้ยเรางัดมาได้เรางัดมาได้ผมยิงได้ผมยิงได้
ยิงยิงยิงหลังบ้าน
เอาเลยนะ
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยส่งทักทายก่อนทักทายก่อนทักทายก่อน
ไล่ล่าไล่ล่า คุณไปยิงทำไมวะเอ้ย
เฮ้ยมันยิงได้มันยิงได้มันยิงได้
วะมันโดดยิงนะมันโดดยิงเราต้องอยู่เหนือหัวมัน
อ๋อ
เอาดิเอาดิกูยิงได้อะพวกมึงยิงไม่ได้อะ
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อย
ไปวน
เอียงหน่อยเอียงหน่อย
ยิงให้พังเลยครับยิงให้พังเลย
เย็ด
เย้ว่ะศึกดวลละศึกอากาศว่ะกลางอากาศ
เอาดี โอ้กระสุนจะ
เอาดิ
มา P90
เฮ้ยผมไปใกล้มันผมจะใกล้มันผมจะบินไปใกล้มัน เฮ้ยเราสามารถสลับกันขับนะครับผมสามารถสลับยิงได้
โอเคได้
ถ้าเกิด
เดี๋ยวผมบิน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 เปลี่ยนเลยเปลี่ยนที่นั่งเลยเปลี่ยนที่นั่งเลย
โอเค อ่ะสลับสลับสลับ ผมมีกระสุนเยอะ
โอเคโอเคสวย
เอ้ยไหนเอ้ยนี่พัง ไอ้โดนโดนโดนจะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้วไอ้ตัวนี้จะพังแล้วครับ
ผมมองไม่เห็นนะดิ สู้เขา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  สู้เขาเอาเลยเอาให้บึ้มเลย
ไอ้จะพังจะพังจะพัง
เอาเลย
อีกคันนึงอีกคันนึงครับอีกคันนึง
อันไหนอะ อันนู้นเหรอ
ใช่ครับนี่ไงมันบินไปฝั่งนู้นแล้ว เฮ้ยจะพังจะพัง เราก็จะพังเว้ย เอ้ยเอียงนะครับเอียงนะครับเอียงนะครับ
อยู่ไหนอะหาไม่เจอแล้วอะ อ๋อเห็นแล้วละ สู้เขาสู้เขา บึ้มยังบึ้มยัง
เอ้ยมัน ยังครับยังครับ
เอ้ยมังกรเรา ไปลงเรือลงเรือ
มันอยู่ในเรือมันอยู่ในเรือมันอยู่ในเรือแล้วมั้ง
เข้าปาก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 
เฮ้ย ผมจะบินกับมันผมจะบินกับมัน
โอ้ยฮิวก่อน
เฮ้ยมันมาหาเราแล้วมันมาหาเราแล้ว
น็อกเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตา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 ยหมด
เฮ้ย GG
มันเอ้ยมันมีตัวนะมีตัวมีตัว
G โอเคโอเค กดไลค์ก่อน
อ่ะ เอ้ยคุณมียาป่ะนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย ฝาก SW อ่ะ โอเคโอเค
เอ้ยคุณมียาป่ะ มียาน้ำป่ะ
ยาน้ำเอาไปเอาไป อันนี้ไป
มีตัวนึงมีตัวนึงมันอยู่ในโกดังมันอยู่ในโกดังเลย
โอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็มีตัว นี่ไงนี่ไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โดนโดนโดน
โอ้ดีอยู่ไหนวะ
หลังต้นไม้เลยครับ เฮ้ยเรามีUFO นี่หว่าถ้าเรา
เอายูโอบึ้มยังอ่ะยังไม่บึ้มใช่ไหม น็อกน็อก น็อกตรงนี้น็อก
ตรงไหนครับตรงไหน
ตรงนี้น็อก ตาย
สวยครับ เอ๊ะบนเขามีบอท
บนเขาอันนั้นน่าจะบอทนะ
มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เก็บบอทเอาเนี่ยวะ เฮ้ย
ยังไง เอาทำไมนี่
เฮ้ยไปงานมันเลยเปล่างานเลยเปล่าในโกดัง ในโกดัง
งั้นเลยงั้นเลยงั้นเลยผมบินไปแล้ว
มีแล้วเหรอ ไปเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยนี่
โอ้โหไม่โดนเลย
เอาดิกูจะดวดทางตรงอ่ะ
ผมซิ่งแล้วผมซิ่งแล้วผมซิ่งแล้ว
มันอยู่ข้างล่างเลยครับอยู่ข้างใต้เลย
ตามล่าเฮ้ยมันพุ่งมันพุ่ง โอ้กระสุนจะหมดแล้ววะ
อืมไอ้สัส
เฮ้ยตัวใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้เพื่อน อ๋อนี่บอทนี่บอทนี่บอทอันนี้บอท
ตัวใกล้ ใช่แล้วเฮ้ยบอท
อันนี้บอทอันนี้บอทโอ้โหบอทเยอะเหลือเกินยังอะ
มีคนเก็บยังไม่มีคนใจ
เฮ้ย MK14 ลูกรัก โอเค เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ในบ้านดีกว่าเพื่อนกลับมากลับมากลับมา บ้านเราทำเลดี ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแอบในห้องนี้มาแอบในห้องเออ
นี่ นี่นี่นี่ในห้องนี้
เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาเราสอนหนังสือกัน เข้าใจไหมครับ
เฮ้ยเราต้องมาสอนตรงกลางนี้ด้วย
ฮะ
<laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้อะ
ตรงนี้เหรอ
เออใช่แล้ว สอนตรงหน้าประตูอะแล้วมีคนดูอยู่ มาดิ ไม่มีอยู่
เดี๋ยวผมเปิดวาร์ปให้ปะ
ไม่
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่นี่นี่
เห็นละ
มันยิงผมมันยิงผม คุณมี warp ป่ะคุณมี warp ป่ะ
เดี๋ยวเติมเลือดก่อน
เอา warp เลย
เติมเลือดก่อน เฮ้ยอย่าโผล่หน้าโผล่หน้านะอย่าโผล่หน้านะ
เอ้ย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ สวยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาดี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  สอนหนังสือด้วยสอนหนังสือด้วย1 บวก 1 เท่ากับ 2นะครับนักร้อง ใช่ป่ะครับ1 บวก 1 เท่ากับ 2นะครับ ก็จบแล้วครับคลิปนี้ก็ชนะทันทีครับหลังจากไม่ได้ชนะมานานนะ <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ